ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรคือเก่าแล้วครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องบ่าวฉลามจะพามาเบิ่งนะครับ เขามาในสวนป่านะครับเนี่ยจักหน่อยนะครับพี่น้องมื้อนี้ นี่คือสวนป่านะครับผสมผสานนะครับใหม่หลากหลายชนิดนะครับก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับอีพอเพิ่นก่อนนะครับที่ไปที่มาเป็นจังไดนะครับคือได้มาปลูกป่านะครับ
อืม
พ่อครับผม
เออ
พ่อครับสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกจักรอบนะครับพ่อ
ครับ ผมนายพลบุญญาครับ
ครับผม
อยู่บ้านนาเจริญตำบลนาเจริญอำเภอเดชนี่ละ
ครับตำบลนาเจริญอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลเนาะครับเนาะ
อืม ครับ ครับผม อืม
พ่อครับ เป็นจังไดมาจังไดครับเมื่อก่อน
อืม
พื้นที่หม่องนี้เป็นจังไดครับ
โอ้ย แตะกี้ก็เฮ็ดไร่ใส่นานี่ล่ะ
มันเป็นพื้นที่นามาเก่าบ่ครับ
เออนาเก่า แล้วก็บัดนี้มันแห้งมันแล้งก็มาปลูกมัน ปลูกมันอยู่อันนาแล้งนี่ล่ะ
ครับ
ปลูกมันแล้วบัดนี้มัน ฝนก็บ่ตกเนาะ เฮ็ดข้าวก็บ่ได้ ก็เลยมาลองปลูกต้นไม้ลองเบิ่งนั่นนะ
ครับ อ๋อครับ
เทื่อมันดีว่าซั่นดอก
เฮาได้แรงบันดาลใจจากไสครับมาทดลองปลูกนี่ครับพ่อ
โอ้ยก็เบิ่งนำ YouTube นี่ล่ะ <laughs> เห็นเพิ่นเฮ็ดก็คือจั่งว่ามันเป็นตาดีว่าซั่นดอก
เบิ่งใน YouTube แม่นบ่ครับ ปรับเปลี่ยนจากที่นาเป็นพื้นที่จักไร่พ่อ
ฮ้วย2 ไร่2 ไร่ 1 งาน
2 ไร่ 1 งาน
เออ
นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้หญ้าเฮาบ่ทันได้ตัดออกเนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่
สวนป่าเดี๋ยวจักหน่อย
แต่ว่ามันบ่งาม
อู้งามแล้วครับนี่เฮ็ดแล้วนี่มาจักปีแล้วครับพ่อนี่ปลูกเฮาเริ่มลงมือเฮ็ดนี่
เออ นี่คันสิว่าก็สิประมาณปีที่สองนี่ล่ะ
พอแต่ได้2 ปี
เออ2 ปีนี่ล่ะ
เข้าปีที่2ปีนี่
แต่ว่าตัวนั้นมันสิได้2 ปี แต่ว่าตัวนี้สิบ่ถึง2 ปีนี่ตัวนี้ ไฟนี่
ครับผม
ก็ว่าเริ่มแรกนี่เอามาประมาณ300ต้นนะปลูกฟังนี่ นกขุม
<laughs> โอ้ในสวนป่าก็มีนกขุมครับพี่น้อง
นี่ฟังนี่
ราชการกล้วย
ปลูกเริ่มแรกนี่มันได้ประมาณ2 ปีนี่ตัวนี้มันสิประมาณ300ต้นนี่ต้นนี่
อ๋อ แล้วพื้นที่2 ไร่นี่ทั้งหมดนี่เฮาอีพอใส่จักต้นครับผม
มันประมาณห้วยมันสิถึงพันอยู่บ่เพราะว่ามัน2 เมตร
อ๋อ
บ่ปลูกอันห่าง
บ่ได้ปลูกห่างแม่นบ่ครับ
2 เมตร
2 เมตรคูณ2 เมตรเลย
แม่น
อ๋อครับผม
นี่ล่ะประมาณบ่ถึงพันก็บ่เหลือบ่หลาย
ครับโอ้เบิ่งดีครับพี่น้องอีกจักหน่อยสิได้เก็บเห็ดได้เนาะครับนี่
ว่าซั่นน่ะ
โอ้อีแม่เฮ็ดหยังเนาะครับ
จังว่าให้พนักงานตัดหญ้าก็มีตัวให้ตัดหญ้านำ
ตัดหญ้าบ่ครับผม โอ้ ทำความสะอาดให้
ตัด
ผู้ใดอยากได้หญ้าไปให้งัวก็มาเอาได้เนาะพ่อเนาะ
บ่เป็นหยังมาเอาโลด
ครับผม
เดี๋ยวจักหน่อยเอาขี้ไก่มาใส่ให้ เห็นมันเขียวๆแล้วมาตัดเอาโลด
ครับ โอ้เป็นพื้นที่2 ไร่
ตัดเอา มาเอาโลดบอกเบิดทุกคนนั่นล่ะคันมันมีไปได้เอานี่
ครับผู้ใดอยากได้ก็มาเอา
นี่ก็ดอกกระเจียวนี่ก็มีอยู่แต่ว่าทำบ่ได้ผลดอกนี่
อ๋อเอามาปลูกแซมไว้
แม่น
ครับ บ้านนี้พ่อ ตอนอีพ่อปลูกนี่มีการดูแลรักษาจังไดครับ
รู้เอรู้สาก็เอามันขยันอยู่ซั่นแหล้วเนาะ
ครับ
ขนาดแรงก็อาทิตย์ละสองเที่ยพุ่นแหล้วมาหดนี่
อาทิตย์ละ2เทื่อ
แม่น
มันเป็นดินประเภทแบบใดครับอยู่นี่
มันเป็นดินทราย
เป็นดินทราย
ดินทราย ดินทรายอยู่แต่ว่ามันบัดหน้าแล้งนี่มันสิอยากเป็น มันสิบ่มีน้ำปานใดนะเพราะว่า
น้ำมันจะระเหยหนีเบิดจังซี่บ่ครับ
มันสิเดือหีนะมันสิเป็นแบบ
เราต้องมาหดดู
เป็นผงขยะนะ ก็ต้องหดนะ
บ้านนี้เราได้ใส่เฟืองคุ้มอิหยังอยู่บ่ครับพ่อ
บ
เรื่องหดน้ำอย่างเดียวเลย
่ได้ใส่ดอกก็ว่ามันบ่มี
อ๋อมันบ่มี
บ่มีเฟืองก็คือจะเอามาใส่แต่ว่ามันบ่มีนะ
ครับผมที่อีพ่อ
เพราะว่า
อ๋อมันบ่มี
บ่มีเฟืองสิมาใส่คันใส่ก็ดีอะเนาะนี่
ครับ
เอามาใส่จังซี่บัดมันก็สิหญ้าบ่เกิดมันก็สิซุ่มเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เฮาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยก็ใส่ได้นะ
2คูณ 2นะครับพี่น้อง ตัวนี้เฮายกร่องนำอยู่บ่ครับพ่อนี่
โยกอยู่
ยกอยู่ประมาณซ้ำใดครับจักเส้นครับ
โยกขึ้นมานี่บ่
แม่นครับ
คือว่าเฮาไถ เข้ามาอันนี้ล่ะรอบนี่ล่ะ
เหมือนกับเฮาสิปลูกมันจังซี่บ่ครับพ่อ
ปลูกมันนี่ล่ะนี่ ไถว่าคือว่าเฮาก็ เฮาครึ่งเสือกนะเฮาก็ปลูกไปซะก่อน
ครับ
ปลูกไปแล้วบัดนี้มันใหญ่เฮาก็ไถกบเขาคือเฮาปลูกบักโม่ปลูกกัน
อ๋อ
มันเฮานี่ล่ะเฮาก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยไปนำร่องมันนี่นะ
ครับง่ายๆเลยเนาะครับเนาะ
ง่ายๆอยู่
บาดนี้พอมันใหญ่ซ้ำหนึ่งนี่ผมเห็นนี่เฮาได้แต่งกิ่งนำอยู่บ่ครับพ่อ
แต่ง นี่แต่งอยู่นี่
อ๋อ เป็นหยังเฮาต้องแต่งมันครับพ่อ
เพิ่นว่ามันจังสิใหญ่ไว
อ๋อจังสิสูงชะลูดจังสิบ่ครับพ่อ
จังสิสูงไวเพิ่นว่า
มันจังสิบ่แคะบ่แก่นเนาะครับเนาะ
แม่นๆ
อายุส่ำใดครับจึงจะแต่งกิ่งได้ครับพ่อ
โอ้ย จักสิว่าได้เนาะมันก็คันมันง่าหลายก็แต่งไปนำ
อ๋อประมาณปี
คันแต่งไปนำมันก็ยืดไปนำตัวละบาดนี้
หนึ่งเนาะครับเนาะ
แม่นอยู่
เฉลี่ย
คันสิบอกว่ามันดีก็คือปีหนึ่งคือ หน้าฝนมาเฮาก็มาแต่งกิ่งก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยไปนะ
ครับผม โอ้ บัดการมาเฮ็ดจังซี่นี่ มีจุดประสงค์หลักๆก็คืออิหยังครับพ่อ
จุดประสงค์
แม่นครับ
โอ้ยก็คิดว่าหยังน่ะ มันเฮ็ดไร่นาไถนาบ่ได้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ก็อยากให้มัน มีรายได้มีหยังไปนี่ล่ะ
ปลูกป่าเศรษฐกิจเนาะครับเนาะเป็นไม้บำนาญ
แม่นเพิ่นว่าคันอันมันใหญ่ขึ้นมาเพิ่นก็สิหยังล่ะเอาไปจำนอกจำนองได้เพิ่นว่า
<laughs>
มันแม่นอยู่บ่ซั้นดอก
ต้องลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
แต่ว่าอยากลองเบิ่ง
แต่จังใดมันก็บ่เสียหายนะครับพี่น้องเพิ่มออกซิเจนให้กับโลกของเฮานะครับพี่น้อง
แม่นอยู่ ต่อไปคันมันอันนี้เฮาก็
นี่ครับ
เกิดเห็ดก็เกิดตอนนั้นบ่ล่ะ
แม่นครับ โอ้แม่นอยู่ครับพี่
บ่ได้ไปหาเห็ดไกลเด้อบาดเนาะ
แม่นครับแม่น
เพราะเห็ดเพาะก็เกิดแล้วนี่อยู่ฮ่มกรุงนี่
เอ้าเริ่มเกิดแล้วบ่ครับผม
เกิดแล้ว
โอ
เห็ดเพาะหนังเห็ดเพาะอันนี้
้เดี๋ยวย่างไป เบิ่งนะครับพี่น้อง โอ้สวยงามแฮงครับพี่น้อง
นี่นะมันก็ นี่นะม่วนนี่นะมัน300ต้นมันปลูกก่อนอยู่นี่
ครับผม
นี่นะมันงามมันม่วนนี่มันสิปลูกรุ่น
บ้านนี้อายุซ้ำนี่เฮาเริ่มปล่อยได้แล้วบ่ครับพ่อเฮาต้องรดน้ำบ่ครับปีนี้
ก็สิเว้าตามจริงเนาะมันปีหน้ามันก็สิปล่อยบ่ได้ว่าเอาเถอะเพราะว่าหากเกี่ยวมันลงเลือกแล้วนี่
โอ้น่าจะปล่อยได้แล้วเนาะพ่อเนาะมันใหญ่เลยเบิดล่ะ
มันก็สิดินมันก็สิ รกแล้วมันก็สิบ่อันเนาะ นี่ม่วนนี่มันก็สิได้หดอยู่แล้วนี่เพราะว่า
ครับผม ยังน้อยอยู่แม่นบ่ครับ
มันห่อใหม่ๆหน่อยๆอยู่เพราะว่าแถวดินก็
เฮา
หน้าแล้งมันก็สิแห้ง
ตัวนี้เฮามาแสะสามบ่ครับนี่
ม่วนสามเด้ก็ว่าคือว่า เริ่มแรกนี่ปลูกไปม่วนในก้อนนั่นบ่ล่ะ
ครับ
มันบ่พอบัดนี้ปีต่อมาก็เลยเอามาปลูกไปต่อไปอีกกันนะ
อ๋อทุนเฮามีเขาคอยเอามาเฮ็ดแม่นบ่ครับ
แม่น มันคนละรุ่น
มันเป็นคนละรุ่นอ๋อบ้านเฮาใส่ทุนหลายปานใดครับพ่อเฮาเฮ็ดอยู่นี่
ครับ ห่วย แต่เบี้ยละ10 บาทเนาะ
เทื่อละ10 บาท
<laughs> ร้อยคือว่าพันต้นนี่ก็คูณเข้าไปที่ละบาทนี่
ครับผม
<laughs> เป็นจักบาท
หมื่นพู้นแหล้วครับ
บาทก็มาหาค่าไถค่าปั้นนี่ก็ไร่ละ200กับปุ๋ยกับห่วยปุ๋ยของมันนี่ปีละสอบอยู่บ่มาใส่
ครับ แต่ว่ามันก็คือเฮาเฮ็ดบ่ได้ยุ่งยากเนาะพ่อเนาะรอแต่ร่ดแต่น้ำอย่างเดียวบัดนี้
บ แม่นคือว่าเฮาหดนี่มันใหญ่แล้วหรือมันรอดตายแล้วเฮาก็สิได้เซาหดตัวเนาะบัดนี้
ครับผมปล่อยให้เขาเจริญเติบโตตามธรรมชาตินะครับพี่น้อง
แม่นอยู่ แต่ว่ากกยูงนี่ใหญ่ไว้เด้
กกยุ่งบ่ครับ
นี่ปลูกพร้อมกันเห็นบ่
โอ้
ติ
เขาจะมักแล้งๆแห้งๆบ่ครับพ่อ
แม่น กกยูงนี่มันสิใหญ่ไว้สิโคกันกับกกยางกกยางนี่มันจะเฮ็ดอ่ะ มันสิ
สิมักที่หึมบ่ครับกกยาง
มันอยากหึมแน่อยากให้ใส่น้ำแน่แม่นบ่ล่ะ
อ๋อเหมือนเขาเกิดน้ำห้วยเนาะพ่อเนาะ
แม่นนี่กกสักกันนี่กกสักนี่ก็สิเร็วคือกัน นี่
ครับผม
เห็นบ่นี่ก็เริ่มขึ้นน่ะถึงปีหน้ามาเบิ่งมันยังในบ้านนี่
โอ้
สิแบกก็ม่วนพุ่นดอกพุ่น
ครับ
สังลางนั่นนะ
บ้านนี้ไม้แต่ละอย่างนี่มันเหมาะสำหรับปลูกดินจังไดครับพ่อ เท่าที่พ่อประสบ
เนาะเห็นแต่เขาอันนี้
อีหลีประสบการณ์จริงนะครับ
นี่แนวไม้อันนี้มันก็มักหรือว่ามักน้ำอยู่แล้วเนาะนี่ไม้ย่างนี่
ยางนามักน้ำแม่นบ่ครับ
มันเป็นมันว่ามันแบบว่ามันเหื่อมมันก็บ่ตายเนาะ
ครับ
มันก็มักดินทรายมีดินนึงไปเรื่อยๆนี่ล่ะ
แล้วไม้สักเด้อครับพ่อ
มันกกสางนี่เขาสิว่าจริงตัวมันเป็นโพนน่ะ นี่มันเป็นโพนนี่มันสิมักดินอันนี้มันบ่มักเหื่อมนะนี่
มักที่สูงแม่นบ่ครับไม้สักมักที่สูงเนาะ
แม่น แม่นนี่เราเฮ็ดปวกเกิดอยู่แถวนี้
เห็ดปวก
นี่บางทีโอ้บ่เฮ็ดปวกเฮ็ดอันเฮ็ดปวกเฮ็ดผอนี่
เห็ดเพาะ ครับ
เกิดอยู่นี่นี่
โอ้บริเวณแถวนี้
มีแม่นเบิดอันนี้
คันอยากกินเอากระตามาเลย
โอ้ยสิได้
เอาคุเอาเข่งเอาหยังมาเลยนี่เก็บเอาเลย
ก็สิได้มากินอยู่ซั่นแหล้ว
โอ
นี่ล่ะหน้าแล้งมันสิแปลนมันสิอันนี้ขึ้นอยู่นี่
้นี่ครับ เพราะว่าคนหาเห็ดบ่ครับมัน <laughs> เปลี่ยน
ก็พอให้แล้วมันมาอันนี้มาตัดหญ้ามันก็ขึ้นนี่เอาพอได้แกงอยู่เด้
โอ
นี่เฮ็ดปวกก็เกิดนำหมู่นี่
้
เฮ็ดปวกเริ่มเฮ็ดปวกเกิดแล้วนี่
แม่นบ่ครับ
แถวนี้
ปาด อาหารป่านะครับของป่าก็เริ่ม สิมีออกมาเห็นเรื่อยๆแล้ว
แม่น
ถ้าถึงอีก 4-5 ปีข้างหน้านี่ห่วย
หัวเฮ็ดละโงกกันเนาะ
เป็นตาได้เอาไฟมาล้อมไว้เถอะครับพ่อ
<laughs> ก็เป็นไปเบิดแล้วก็บ่หยังดอกหากิน
โอ้กกสักคือสูงเชลูดดีแต่ครับพ่อ
นี่เห็นบ่มันมักงามมันมักมันเป็นโพนอยู่แถวนี้
มันเป็นที่สูงเนาะครับ
เห็นบ่มันสิบ่มักเหื่อม
2 ปีคือกันครับพี่น้อง
เห็นบ่นี่ บ่ถึง2ปีได้นี่
โอ้ บ่ทันถึงบ่ครับนี่
บ่ปีครึ่งนี่
โอ
เห็นบ่นี่
้
มันสิงาม
สุดยอดแห้งครับพี่น้อง
มายางมาทางผีมาทางอันป้ายางพี่
ครับ
มันอันโหกแห้งแถวนี่
เดี๋ยวเฮาก็ ตัดหญ้าเนาะครับเนาะมันสูงซ้ำนี่เฮาก็บ่ได้ใช้ปัญหาเกี่ยวกับหญ้ายุ่งปานใดเนาะพ่อเนาะ
บ่อันดอกเฮาติด
นอกจากความสวยงามไว้
เฮาตัดให้มันสวยงามหรือมัน เฮาสิฝุ่นใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยง่ายบ่ล่ะ
เพราะว่าต้นไม้นี่สูงกว่าหญ้าเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องสูงใหญ่
นี่ไผ่อันเก่าดาวนี่สร้างน้ำเน็ตมานี่
โอ้ยไผ่เก้าดาวมันเป็นจังไดครับพ่อ
นี่มันสิเป็นคือไม้ไผ่อันส่งไผ่นี่เพราะว่าเห็นเขาเห็นในเน็ตเขาว่าเอามาเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์นะ เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดเตียงเฮ็ดอันนี้เตียงหน่อยนี่
อ๋อครับ
จังว่าสร้างเข้ามานี่
อ๋อ
ยังน่ะในมันเป็นในบักขีมันนั่น อัน
อ๋อนั่งไอ้สั่งอันเมล็ดมะกาบ่ครับ
500ได้จักเม็ดได้ประมาณ10เม็ดนี่
โอ
500นี่
้
เอามาใส่กะใส่สู่เพาะนี่
ครับ
เรื่องมาปลูกลองมึงนี่
โอ้ยี่พ่อคือขยันนะครับ
มันสิคือบ่นี่ปีสิมาอีกจักปี 2ปีมันสิได้
คือครับ
ใช้ประโยชน์บ่นี่
สิได้ใส่อยู่แล้วครับ งามเติบอยู่
นี่ละป้ายางก็ได้
โอ้อีพ่อก็มีสวนยางนำบ่ครับนี่
นี่ละสวนยางนี่ปลูกมานี่ได้9ปีนี่ปีนี้
โอ้
แต่ปี5 55
ครับผม
ว่าสิกรีดปีนี้ละ
สวนยางเนาะครับ ฟังทางนี้ อยู่นี่ก็สิเป็นเงินแบบรายเดือนแล้วเนาะครับเนาะ
ว่า
กรีดยาง
คันตัวเนาะคันมันได้ก็สิได้เดือนตัว
ครับ
<laughs> อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละจัก600-700ก็ยังดีเนาะ
มี ครับผม มีหลายอย่างหลายแนว
แม่น
นะครับให้เบิ่ง นอกจากเขาปลูกอยู่ปลูกกินแล้วก็มีสวนป่าไว้บำนาญเจ้าของ
แม่นอยู่
แล้วก็เงินใส่สอย
แม่นอยู่ครับ
ทุกอย่างที่พ่อเฮ็ดนี่เขาได้วางแผนมาก่อนแล้วบ่ครับผม
ก็บ่ได้ว่างได้เห็นเขาเฮ็ดก็เฮ็ดเลยเด้ <laughs> บ่ได้คิดว่าอันจั่งซั้นจั่งซี้นะเห็นเขาเฮ็ด
เฮ็ดนำเขา
ว่าเฮามันก็มีที่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ลองก่อนนะว่าแม่นบ่ล่ะเฮาก็มีทุนแหน่เนาะเฮาก็มาเฮ็ด
เฮาก็เลือกเอาแต่ตัวแนวมันดีๆมาปรับใส่มาปรับลองเฮ็ดเบิ่ง
แม่น ก็
แนวที่เขาว่าดีเฮาเอามาเฮ็ดบางทีมันก็บ่ได้ผลแม่นบ่ครับพ่อ
แม่นอยู่เพราะว่าพ่อเป็นคนมักทดลองนะ ว่าง่ายซะ
ครับผม ครับ
<laughs> คันบ่ดีก็ดีก็แล้วไปคันมันดีก็ดีไปซั่นนะ
ครับ
เพราะว่าคนมันมักทดลองคนมันมัก หยังล่ะ
ครับผม
<laughs> ไผเว้าบ่อยากฟังอะนะมันจังว่าอยากเฮ็ด
บ่อยากเชื่อแม่นบ่อยากลองเฮ็ดเบิ่งเองก่อน
อยากเชื่อบ่อยากเชื่อปานใดอะนะ
ครับ แล้วสุดท้ายนะครับพ่อมีหยังจะฝากให้สำหรับคนคิดว่าอยากปลูกสวนไม้ป่านะครับพ่อ
คันอยากลองเฮ็ดก็เฮ็ดเบิ่งเด้อปลูกป่าปลูกหยังก็พอได้หยังล่ะที่ว่าพอได้ร่มได้เรื่อนหรือ
ครับ
เฮ็ดหอนเทื่อมันได้เกิดเนาะ เทื่อมันบ่ได้ปลูกไว้หยังดอกปลูกไว้ให้ลูกให้เต้าหรอก
ครับ
เจ้าของก็สิบ่ได้ใช้ดอก
ครับผมหลักๆก็คือความสุขทางใจนะครับการได้ลงมือเฮ็ดนะครับ
แม่นก็ว่าคือเราเห็นจั่งซี้เราก็ภูมิใจตั่วล่ะว่า เราสิเห็นว่ามันมีป่ามีดอนแม่นบ่ล่ะ ก็สิอิหยังก็คือเรามาเห็นก็สิ เนี่ยล่ะมันก็ดีใจตั่วล่ะ <chuckles> เออ
ครับ สุขภาพกายดีสุขภาพจิตดี
เออแม่นอยู่เออ
อารมณ์ก็ดีนะครับบ่ต้องคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้มันยากเนาะพ่อเนาะ
เออ แม่นอยู่
อยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขนะครับพี่น้อง
เออ แม่นอยู่อืม
สำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวสลามก็ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมและก็การติดตามนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณอีพ่ออีกทีหนึ่งพายางชมนะครับ
อืม ครับๆสวัสดีครับอืม
โอ้สุดยอดเลยครับ
เออ
เดี๋ยวบ่าวสลามสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกนะครับพี่น้องไว้รอติดตามกันเบิ่งนะครับ
อืม